สวัสดีค่ะลุงเปิ้นสวัสดีค่ะมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับลุงเปิ้นอีกคือเก่าเนาะ
สวัสดีครับ
FC เนาะงวดผ่านมา169แตก3ตัวเนาะลุงเปิ้นเนาะ
ครับ
แต่ว่าไปออกเลขหน้าเนาะ3ตัวหน้าเนาะลุงเปิ้นเนาะ
ครับโอ๊ย ครับเสียดายเนาะ
โอ้ ยเสียดายน่าสิ
เสียดายนะ เอาเลขท้าย <chuckles>
มารางวัลที่หนึ่งเนาะลุงเปิ้นเนาะโอ้ยแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าก็มีหลายท่าน
ครับครับผม ครับ
FC หลายท่านที่โชคสิหมานกับลุงเปิ้นอยู่เนาะ งวดนี้จ่าป้อก็มาติดตามตัวเลขกับลุงเปิ้นอีกคือเก่าได้ยินว่าคุณลุงนี่เพิ่นฝันแล้วเนาะ ฝันว่าจั่งใดเว้าให้
ครับ
FC เราฟังแหน่ลุงเปิ้น
อ๋อ ฝันว่า ไปงานนะครับ สิมีนางรำ นางรำนี่ 5 คน เพิ่นเขียนเบอร์ 89 ใส่หน้าเอิกเพิ่น แต่มันเป็นตัวหนังสือสีแดง เพิ่นเต้นกันนะ ผู้มาเต้นนำผมนั่นก็ 89 คือกัน
อืม
เบอร์ในเสื้อนี่นะครับ ในเสื้อนางรำน่ะ
ค่ะ
ผมว่า 5 คนมันสิ 589 บ่ คัน 3 ตัว แต่เบอร์ในเสื้อมันเป็น 89 5 คน
เบอร์ติดอยู่เสื้อบ่ลุงเปิ้นบ่
ครับที่อยู่เสื้อเพิ่นสิเต้นคือรำวงสมัยเก่านะครับ
อืม
เพิ่นก็เต้นเต้น แต่มันมี 5 คนเพิ่นเต้น คันว่า
มี เบอร์เลขนี่ติดทั้งห้าคนบ่
ติดทั้ง 5 คน 89 เบิดเลยครับ
89ตัวเดียวกันเบิดเลย
ตัวเดียวกันเหมือนเพิ่นเต้น
อ๋อ เป็นงานอิหยังกดว่าลุงเปิ้น
มันก็คิดว่าสิเป็นบุญอิหยังจักอย่างนี่แหละครับ เป็นบุญใหญ่เดะ เป็นบุญเต้นในวัดพู้นเดะ
โอ้อยู่ในวัด
ครับ
อืม
ฝันว่าผมไปเที่ยว
นางรำก็ใส่ชุดผ้าแบบเสื้อผ้าแบบเบี่ยงบ่ายคือจั่งชุดรำธรรมดานี่บ่ลุงเปิ้นอ๋อ
ชุดรำนี่แหละครับ ก็รำฟ้อนแบบคล้ายๆผีผ้าจั่งซั้นล่ะครับ แต่มัน
รำ
มีเบอร์นะ มันมีเบอร์ เอ๊ะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้า คือสิฝันจั่งซี้ คันว่าไปเที่ยวไปรำ รำก็ตื่นๆแหน่อยู่ดอกครับ
แต่ว่าเข้าไปในวัดนี่ก็สำคัญแหน่อยู่เดะ
ในวัด ครับ มันสิมี 5 คนนะ ผมก็เลยเข้าห้องน้ำ ตื่นๆแหน่อยู่ดอก ฝันจั่งซี้
ค่ะ
ม่วนกันได้ตีกลองตีหยัง
แต่ว่าในความฝันนั่นคิดว่าพวกนางรำนั่นเป็นคนหรือเป็นผี
คิดว่าบ่มีคนที่ผมรู้จักในหมู่บ้านนี่ดอกครับ แต่เป็นคนทางอื่นนะ
เป็นคนทางอื่นในความฝันน่ะก็คิดว่าเป็นคน
ครับ ก็สิ ครับ เพิ่นก็ฟ้อนไปนำยิ้มไปนำในนางรำนะ
อ๋อม่วนไปเลย
ม่วน ครับ
บัดนี้คนอยู่ในบริเวณรอบวัดนี่หลายบ่ลุงเปิ้น
หลาย หลาย
เป็นงานบุญเลยแบบงานบุญ
ครับ ครับ เพิ่นสิจุดเทียน
อ๋อ
คือเข้าพรรษาจุดเทียน
โอ้ค่ะๆ
บัดนี้ผมก็นั่ง นางเอกเพิ่นก็ดึงผมไป ไปฟ้อนคู่กันกับเบอร์ 89 ในหน้าเอิกเพิ่น
แต่ ว่าในความฝันนั้นลุงเปิ้นได้ฟ้อนบ่
ฟ้อนนำกันครับ
ฟ้อนม่วนนำเขาเลย
ฟ้อนม่วน บัดนี้ตอนสิเมือก็เมือไผเมือมันนะครับ
อืม
งานเลิกเมือไผเมือมัน
ค่ะ
ผมย่างมานี่ ย่างกลับบ้านนี่รกเดะทางมาเรือน
โอ้
โอ้ เมือก่อนนะ
แต่ว่าทางมาบ้านนี่รกเป็นป่าเลย
ปรากฏว่า รกแรงครับรกแรงครับ
บัดนี้ฮอดเรือนบ่
ฮอดอยู่ครับฮอดอยู่
แต่ว่าจะแปลกตรงที่ว่ามันเป็นป่า
เป็นป่า
เพราะว่าโดยปกติแล้วทางมาบ้านลุงเปิ้นนี่มันจะมีเรือนคนเป็นหมู่บ้านแม่นบ่ลุงเปิ้นแต่ว่าในความฝันมันแปลกมันเป็นป่า
คือ ครับ ครับ ครับแม่น ครับ
บุป่ามาเลย
ครับมีครั้งแรกล่ะที่ฝันว่าได้ไปเที่ยวหานางรำ
อื มค่ะค่ะ
แต่ว่ามีเบอร์มันเป็นตัวสีแดงลองๆเด้อครับ
โอ้ชัดเจนเลยเนาะลุงเปิ้นเนาะ
คันเป็นสีแดงมัน 89
89ตัวเดียวเลย
ครับแต่ว่านางรำนี่ห้าคนคันอยากซื้อสามตัวก็คือ589
สามตัวนี่589
ครับเพราะนางรำนี่ห้าคนนะ
อ๋อ
ผมว่า
นางรำห้าคน
ครับ แต่มันเป็นตัวหนังสือสีแดงมันอาจสิหามันออก89คือเบอร์นี่ก็บ่แน่เนาะ
ค่ะ แต่ว่าลุงเปิ้นนี่ให้เน้น89แม่นบ่ลุงเปิ้น
ให้เน้น 89ครับ89ซื้อบนล่างนำนะครับ
อืม ค่ะ นี่ล่ะค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของลุงเปิ้นเนาะงวดผ่านมา
ครับผม ครับ ครับ
แตกสามตัวหน้าเนาะลุงเปิ้นเนาะ
ครับ
169 ค่ะ
โอ้เสียดายครับเสียดายอยากให้ FC เพิ่นถูกเด้ครับ
อุ้ยเสียดายเนาะลุงเปิ้นเนาะ อ้าวงวดนี้จั่งใดก็ให้หมานนำกันอีกคือเก่าเนาะลุงเปิ้นเนาะ
สอง ครับผม
งวดว่างหันแตกสามโตค่ะ
ครับ
รอบนี้ก็โชคก็หมานอีกคือเก่าเพราะว่าลุงเปิ้นนี่เพิ่นฝันแล้ว
ให้ไป
เห็นผีนางรำเนาะคล้ายๆว่าไปเอาบุญเนาะ
ไปเอาบุญครับ
ค่ะไปเอาบุญไปเอาบุญอยู่ในวัดค่ะ FC
ในวัดครับ
ค่ะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับลุงเปิ้นอีกคือเก่าสำหรับคลิปนี้
ครับให้โชคหมานสามโตเลยแหละครับ
ค่ะจ่าปอก็ขอบคุณลุงเปิ้นเนาะลุงเปิ้นเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะลุงเปิ้นเนาะ
ครับผม ครับ
ขอบคุณค่ะลุงเปิ้นขอบคุณค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงเปิ้นเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ฝันเห็นผีนางรำค่ะรำให้เบิ่งอยู่ในวัดเลยค่ะท่านผู้ชม คล้ายๆว่าเพิ่นเข้าไปในวัดเนาะเป็นเหมือนงานบุญนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขติดอยู่เอิกนางรำนางรำนั่นมีห้าคน ลุงเปิ้นเพิ่นก็เลยว่าเอาห้าใส่เนาะเป็น589ส่วนเลข89นี่เพิ่นเห็นตัวเลขสีแดงจึ่งครึ่งเลยค่ะอยู่เอิกนางรำเนาะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของลุงเปิ้นเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าปอค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะมื้อนี้จ่าปอมีของดีมาฝากค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็ซ้ำว่ามีที่เป็นบุตรเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางท้องถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างคือช้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูบาทกูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึกส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิดว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้งผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมันได้มาจากลูกมันเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอีหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ